สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนรู้และทำความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า กันครับ ฝุ่นละอองหมายถึง อนุภาคของแข็งหรือของเหลวที่มีอยู่ในอากาศ เกิดจากกิจกรรมต่างๆ ทั้งโดยธรรมชาติและจากการเผาไหม้เชื้อเพลิง โดยเกิดได้ทั้งจากการจราจรขนส่ง กิจกรรมอุตสาหกรรม และการเผาในที่โล่ง ฝุ่นละอองขนาดใหญ่มักเกิดจากกิจกรรมการก่อสร้าง การฟุ้งกระจายของดินหรือทราย ฝุ่นละอองแขวนลอยในบรรยากาศ Total Suspended Particulate หรือ ที เอส พี หมายถึงฝุ่นละอองที่สามารถแขวนลอยอยู่ในอากาศได้เป็นเวลานาน มีขนาดเล็กกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งร้อย ไมครอน ซึ่งเกิดจากการพังของดิน การก่อสร้าง ควันจากท่อไอเสียหรือจากโรงงานอุตสาหกรรม ฝุ่นละอองขนาดเล็กมักเกิดจากการเผาไหม้ต่างๆ เช่น การเผาไหม้ของน้ำมันดีเซล บุหรี่ การเผา เศษวัชพืชและขยะ และปฏิกิริยาเคมีในอากาศ ฝุ่นละอองที่มีอยู่ในบรรยากาศรอบๆตัวเรา มีทั้งขนาดใหญ่กว่า ห้าร้อย ไมครอน ซึ่งเป็นฝุ่นทรายขนาดใหญ่ มองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ไปจนถึงขนาดเล็กมาก ตั้งแต่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง ไมครอน มองด้วยตาเปล่าไม่เห็น ต้องดูด้วยกล้องจุลทรรศน์แบบอิเล็กตรอน ซึ่งฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นฝุ่นขนาดเล็ก ที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางไม่เกิน สองจุดห้า ไมครอน ซึ่งมีขนาดเล็กประมาณเพียงหนึ่งในยี่สิบห้าของเส้นผมเท่านั้น สาเหตุของฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า นั้นเกิดจากการเผาไหม้ทั้งจากยานพาหนะ การเผาวัสดุการเกษตร ไฟป่า และกระบวนการอุตสาหกรรม ซึ่งมีผลกระทบต่อสุขภาพ เนื่องจากสามารถเข้าไปถึงถุงลมในปอดได้ ส่งผลให้เกิดโรคในระบบทางเดินหายใจและโรคปอดต่างๆ ตามประกาศคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ เรื่องกำหนดมาตรฐานฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน สองจุดห้า ไมครอน พี เอ็ม สองจุดห้า ในบรรยากาศทั่วไปค่าเฉลี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้องไม่เกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ค่าเฉลี่ยรายปี ต้องไม่เกิน สิบห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ประเทศไทยได้มีการกำหนดเกณฑ์ของดัชนีชี้วัดสถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า เพื่อแจ้งเตือนและให้คำแนะนำ ข้อควรปฏิบัติของประชาชนทั่วไปและประชาชนกลุ่มเสี่ยงในการเฝ้าระวัง และใช้เป็นแนวทางในการป้องกันผลกระทบทางสุขภาพอนามัย ดังนี้ สีฟ้าคุณภาพอากาศดีมาก สามารถทำกิจกรรมกลางแจ้งได้ตามปกติ แต่ประชาชนกลุ่มเสี่ยงควรสังเกตอาการผิดปกติ สีเขียว คุณภาพอากาศดีสามารถทำกิจกรรมกลางแจ้งได้ตามปกติ แต่ประชาชนกลุ่มเสี่ยงควรสังเกตอาการผิดปกติ สีเหลือง คุณภาพอากาศปานกลาง ประชาชนทั่วไปลดการทำกิจกรรม ประชาชนกลุ่มเสี่ยงให้ใช้หน้ากากป้องกัน พี เอ็ม สองจุดห้า เมื่อออกนอกอาคาร สีส้ม เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ ลดหรือเลี่ยงการทำกิจกรรมกลางแจ้ง และใช้หน้ากากป้องกัน พี เอ็ม สองจุดห้า สีแดงมีผลกระทบต่อสุขภาพงดกิจกรรมกลางแจ้ง หากมีความจำเป็น ต้องให้ใช้อุปกรณ์ป้องกันตนเองทุกครั้ง หากมีอาการผิดปกติ ให้รีบไปพบแพทย์ โดยเพื่อนๆสามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ แอร์โฟร์ไทย ดอท พี ซี ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือผ่านแอปพลิเคชัน แอร์ โฟร์ ไทย ขอบคุณครับ